เอาละครับ กลับมาพบกับเกม Planet Crafter กันอีก 1 EP นะครับ หลังจากที่ผมเล่นจบตัวในเรื่องหลักไปเรียบร้อยแล้วนะครับ EP นี้นะครับจะเป็นการเสนอ Optional เสริมนะครับ หรือทางเลือกสำหรับคนที่อยากจะเล่นสำหรับเวอร์ชันเบต้านะครับ หรือเวอร์ชันDevelopment อะไรประมาณนี้ครับสำหรับผู้พัฒนาเกมนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมเปิดมาที่หน้าจอนี้จะเป็นหน้าจอตัวเกมนะครับใน Steam ก่อนที่เราจะไปดูวิธีการในการดาวน์โหลดเวอร์ชันเบต้าสำหรับคนที่สนใจต้องการจะโหลดมาเล่นนะครับ เรามาดูรายละเอียดกันสักนิดนึงครับว่าไอเวอร์ชันเบต้าเนี่ยหรือเวอร์ชันที่มีการอัปเดตนะครับ ตัวเกม Planet Crafter ในเวอร์ชันที่เป็นเบต้าเนี่ยมันเคยมีมากี่เวอร์ชันแล้วมันมีอะไรกันบ้างนะครับ เอาคร่าวๆนะครับคร่าวๆ ก็กดมาที่หน้าของตัวเกมนะครับ เราก็มันจะมีให้เราเลือกครับว่าณตอนนี้เนี่ยมีอัปเดตอะไรมาแล้วบ้างนะครับ โดยที่อัปเดตล่าสุดนะครับคือวันที่ 16 พฤษภาครับ วันนี้เนี่ยที่ผมทำการถ่ายคลิปนะครับคือวันที่ 20 พฤษภายังไม่มีเวอร์ชันที่เป็นเวอร์ชันปกตินะครับสำหรับคนเล่นทั่วๆไปหรือเวอร์ชันที่เป็นแบบปกติเนี่ยมีการอัปเดตนะครับ ก็ณตอนนี้นะครับในเวอร์ชันล่าสุดเนี่ยจะเป็นเวอร์ชัน Dev นะครับ จากใน EP ล่าสุดนะครับผมได้ทำการบอกรายละเอียดไปแล้วแหละว่า เวลาที่ผู้เล่นทั่วไปนะครับเล่นเวอร์ชันเกมปกติเนี่ยมันจะเป็นแค่ V 1.005 ในกรณีที่เป็นอัปเดตเวอร์ชันนี้นะครับ แต่ว่าในเวอร์ชันของ Beta หรือเวอร์ชันของ Dev เนี่ยก็จะพ้อยท้ายด้วยขีด Dev นะครับแล้วก็ขีด 01 02 03 ตรงนี้คือเวอร์ชันที่เขาปล่อยออกมาครับ โดยที่ตรงนี้เนี่ยเท่ากับว่าเวอร์ชันล่าสุดเนี่ยเป็นเวอร์ชันที่ 3 แล้ว หรือตัวอัปเดตในเวอร์ชันเบต้าเนี่ยที่ 3 แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอไล่ดูตั้งแต่ 1 เลยแล้วกันนะครับ หนึ่งเนี่ยเขาไม่ได้บอกรายละเอียดเท่าไหร่นะครับเขาก็บอกแค่ว่าปรับตัว balancing นะครับให้มันเรียกว่ามีเกม balance ขึ้นนะครับก็ไม่ได้บอกว่ามีการปรับอะไรบ้างนะครับ ผมขอข้ามไปเลยแล้วกัน อันที่2เนี่ยคร่าวๆโอ้ปรับเยอะเลยครับคร่าวๆแล้วกันนะครับ อย่างหนึ่งเลยนะครับที่ผมสนใจนี่ครับตัวนี้เนี่ยมันจะอยู่ซ่อนเอาไว้นะครับ อย่างตอนจบ ทางเลือกของไรลี่เนี่ยโดยปกติแล้วถ้าเราเล่นเป็นเวอร์ชันปกติเนี่ยเราต้องเสียเงินทั้งหมด 500,000 โทเค็นซึ่งถือว่าเยอะมากๆครับ ตรงนี้เขาลดให้ครับเหลือ 250,000 อันนี้เฉพาะเวอร์ชัน Dev นะครับ 250,000 โทเค็นครับ ที่เหลือเนี่ยอันนี้เพิ่ม ตัว key นะครับของตัว Warden ด้วยนะครับน่าจะประมาณนี้ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นการลดกราฟิกเช่น ยกตัวอย่างว่าเอาตั้งแต่อันแรกแล้วกันครับ อันนี้เนี่ยพวกโซฟานะครับมันจะมีการ snap รวมไปถึงพวก outdoor farm อะไรพวกนี้ต่างๆเนี่ยมันจะมีการ snap หรือว่าเชื่อมต่อให้โดยอัตโนมัติ ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าเวอร์ชันปัจจุบันเนี่ยมันไม่เชื่อมให้นะครับตัวแบบ UI มีการเคลื่อนที่ด้วยคีย์บอร์ดนะครับโอเคเราก็เพิ่มตัวลาวาในการ spawn โอเค ที่เหลือเนี่ยก็เป็นประมาณนี้ครับเอาคร่าวๆก่อนละกันนะครับแล้วก็เวอร์ชันที่ 3 เป็นเวอร์ชันที่ผมจะลองในวันนี้นะครับ ก็ที่น่าสนใจคือ มันจะมีการเพิ่มพื้นที่ map มาใหม่นะครับ เราก็ ตัวชุดเนี่ยตัว skin เนี่ยน่าจะเพิ่มในเวอร์ชันที่2แล้วนี่ครับเขาบอกว่ามีการเพิ่ม new skin นะครับตั้งแต่เวอร์ชันที่ 2 แล้วนะครับ โดยที่เราสามารถหาได้นะครับมากกว่า 10 แบบด้วยนะครับโอเค แต่ว่า ใน เวอร์ชั่นที่ผมกำลังจะลองเนี่ยน่าจะคือเข้าใจว่าตัว skin เนี่ยน่าจะหาในกล่องสีฟ้าคือกล่องทั่วไปนะครับ แต่ว่าผมน่าจะ หาตัวกล่องพวกนั้นเนี่ยครบหมดแล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะไปหากันในพื้นที่ใหม่กันนั่นเองนะครับพื้นที่ใหม่เนี่ยถูกเพิ่มเติมเข้ามาครับการจะเข้าไปได้นะครับ ก็จะต้องใช้ระเบิด ซึ่งระเบิดตัวนี้จะไม่ใช่ระเบิดตัวเดียวกับที่เป็นในเรื่องปกติครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมีการเพิ่มตัวระเบิดเพื่อเปิดทางนะครับ แล้วก็เวอร์ชันของ Dev เนี่ยเท่าที่ผมดูคร่าวๆเนี่ยมันจะมีการเพิ่มสิ่งก่อสร้างมาบ้าง สักอย่าง 2 อย่างประมาณนี้นะครับแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นการปรับปรุงเช่นตัว Foundation ก่อนหน้านี้นะครับจะต้องวางไว้ ทับก้อนหินไม่ได้ ทับต้นไม้ไม่ได้ทับนู่นนั่นนี่ไม่ได้แต่ว่าในเวอร์ชัน Dev เนี่ยสามารถทับได้อะไรประมาณนี้ ซึ่งตรงนี้ผมจะไม่ได้ลองให้ดูนะครับ แต่ว่าผมจะลองอะไรที่มันใหญ่ ๆ ให้ดูก็แล้วกันนะครับอ่ะมาสำหรับคนที่สนใจนะครับก่อนอื่นเลยผมแนะนำนะครับว่า ถ้าเราต้องการจะลองนะครับในเวอร์ชั่นของ beta หรือ Dev เนี่ย แนะนำว่าควรจะเริ่มเซฟใหม่เลย หรือถ้าสมมติว่าเกิดขี้เกียจไปนั่งเริ่มเล่นใหม่เนี่ยเราอยากจะใช้เซฟเดิมนะครับแนะนำว่าทำการ backup save ก่อนนะครับตรงนี้ผมจะไม่ได้สอนนะครับการ backup save สามารถเข้าไป search หา Google แล้วก็ดู save location เพื่อทำการเอามา backup ก่อนก่อนที่จะลอง test beta ครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันน่าจะเกิด bug แน่ๆแล้วอย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับ สมมติว่าเราเล่นเวอร์ชัน beta ไปแล้วนะครับแล้วมันจะมีการ craft ไอเทมระเบิด เรามีไอเทมระเบิดติดตัว ทีนี้เราอยากจะเปลี่ยนไป เรียกว่าเล่นเวอร์ชันแบบปกติเนี่ย ตัวระเบิดเนี่ยเมื่อถูกเปลี่ยนไปเป็นเวอร์ชันปกติแล้วเนี่ยระเบิดมันจะขึ้นเป็นกรอบขาวๆหรือว่ามันจะไม่มีระเบิดตัวนี้สามารถใช้งานได้นะครับ ตรงนี้อาจจะเกิด bug หรือ error ของเกมได้เพราะฉะนั้นแนะนำว่าเริ่มเล่นเซฟใหม่หรือทำการ backup เซฟเดิมในกรณีที่ขี้เกียจเริ่มใหม่นะครับประมาณนี้โอเค หลังจากนั้นครับ ให้เราเข้ามาที่ Library นะครับตัวเกมอันนี้ผม install เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ให้เราทำการกดคลิกขวาครับที่ตัวไอคอนเกมครับจะเป็นตรงนี้หรือว่าจะเป็น ด้านข้างก็ได้นะครับ ตัว Planet Crafter โอเค อย่างนี้ก็ได้ครับแล้วก็ตรงนี้กดเลือก Property ครับหลังจากนั้นนะครับให้เราเลือกที่หัวข้อ Beta ครับแล้วก็ตรงด้านบนครับเราสามารถเลือกที่จะลองเวอร์ชัน beta ได้นะครับปุ๊บตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีแจ้งเตือนครับว่าอาจจะทำให้ตัวไฟล์เกมเนี่ยเกิดผิดพลาด Error หรือเสียหายได้นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมสำรองไฟล์เซฟเอาแค่เซฟอย่างเดียวพอนะครับเซฟอย่างเดียวพอ เพราะว่าตัวเกมเนี่ยเราสามารถตรวจไฟล์ได้ที่หลังนะครับโอเคเราเมื่อทำการอย่างนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เข้าตัวเกมได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเข้าไปในตัวเกมให้ดูเลยด้วยกันครับ ลอง test ดูว่าอะไรที่มันมีการอัปเดตในเวอร์ชัน Dev ที่แตกต่างจากเวอร์ชันปกติบ้างนะครับ เอาละครับมาเข้ามาในตัวเกมเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมโหลด save มานะครับ จะเป็น save ตอนที่เรากำลังจะออกจาก ดาวเคราะห์ดวงนี้แล้วก็คือเลือกฉากจบ 3 แบบนะครับทีนี้ผมจะไม่เลือกแล้วกัน เดี๋ยวผมจะลงไปดูด้านล่างครับ สังเกตที่มุมหน้าจอนะครับทางด้านขวาล่างนะครับ ตรงนี้เนี่ยเวอร์ชันที่ผมใช้นะอยู่นะตอนนี้คือ v1.005-dev-03 นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็จะเป็นตัวที่บ่งบอกครับว่า ผมโหลดเวอร์ชัน เบต้ามาเล่นนะครับ เขาบอกว่ามีการปรับปรุงหญ้าให้มันโอเค น่าจะไม่รกเหมือนเดิมนะครับ มีขึ้นเป็นหย่อมๆครับ คือความสูงเนี่ยอาจจะเท่าเดิม แต่ว่ามีไม่เยอะเท่าเดิมนะครับ เดี๋ยวผมไปดูโซนต้นไม้นิดนึง เพราะว่าโอเค ก็ถือว่าหย่อมแยมมากกว่าเดิมครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องถ้าสมมติว่าเราเกิดเรา craft สัตว์เนี่ย ตัวเล็กๆเนี่ยเราจะหาไม่เจอถ้ามันเดินไปในพวกพื้นหญ้า ยาวๆอย่างนี้นะครับ ทีนี้ สิ่งที่ผมสงสัยครับ คืออยากขอไปดูอีเมลสักนิดนึง เพราะว่าเขาบอกว่ามีการปรับปรุงนะครับ ฉากจบที่ใช้เงินน้อยลงกว่าเดิมครับ มันจะปรับหรือเปล่าวะในนี้นะครับปึ๊บของไรรี่ครับ โอเค ไปเหลือ 250,000 เท่านั้นนะครับ จาก 500,000 ตอนนี้ผมมีอยู่ 500,000 โอเค เราก็ การ craft นะครับ การ craft เขาบอกว่าตัวที่เป็นตัวให้อาหารสัตว์เนี่ย ตอนแรกเนี่ยจำเป็นต้องใช้ตัว หญ้าด้วยนะครับ หรือตัว wheat ด้วย ตรงนี้เขาบอกว่าสูตรนี้เนี่ยเขาเอาทำการเอาออกแล้วนะครับ ตัว wheat นะครับเป็นตัวนี้ โอเค ก็จะใช้ เอา wheat ออกนะครับ ใช้เพียงแค่นี้นะครับ ทีนี้เรามีตัวนี้ครับเพิ่มเติมเข้ามานะครับ จะเป็นตัว Ecosystem นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ craft ตัวนี้ให้ดู เพราะว่าตัวนี้เนี่ยคือผมคิดว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากๆครับ ควรจะมีในเวอร์ชันปกติด้วยซ้ำนะครับ ตรงนี้ใช้เป็นปุ๋ย tier 2ครับ ตัว Common Lava นะครับ ทุกอย่างใช้ tier 2หมดเลย โอเค ตรงนี้เราใช้เป็นปุ๋ย tier 2แล้วก็ Common นะครับ ใช้เป็น อันนี้ไม่มีอะไรเลยเนี่ย โอเค มี สาหร่ายหนึ่งอันนะครับ มีน้ำ น้ำน่าจะอยู่แถวๆนี้ โอเค เราก็ เป็นแบคทีเรียนะครับกับ mutagen T2 แบคทีเรียโอเคอยู่นี่ครับ โอ้เกือบหมด แล้วก็ปุ๋ย tier 2ปุ๋ย tier 2ปุ๋ย tier 2โอเคอยู่นี่ แล้วก็ตัวลาวาครับ น่าจะเป็น common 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 มีไหม อย่าบอกนะว่าไม่มี อันนี้มี uncom อ๋อโอเค common น่าจะอยู่ฝั่งนี้ common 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 โอเค สรุปว่าผมลืมทำตัวตู้เก็บ ตัวหนอนลาวาตัวนี้นะครับ ก็ไม่เป็นไรผมมาเอาตรงตู้ craft แทนนะครับ ตัว common โอเค เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราจะไปทำการสร้างกันดูครับ ตรงนี้เนี่ยที่ผมบอกว่ามันมีประโยชน์มากๆเพราะว่าตัวนี้นะครับสำหรับใครที่เป็นสายสะสมนะครับหรือว่าจะเอาไปใช้ในการสังเคราะห์ตัวยีนนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นการเรียกว่าโอ้ใหญ่เหลือเกินมันจะเป็นการเรียกว่า spawn นะครับตัวอ่อนหนอนนะครับตัวนี้เนี่ยไม่ใช่ตัวอ่อนหนอนตัวอ่อนผีเสื้อนะครับโดยที่ตรงนี้เนี่ยเรามีโอกาสที่เราจะได้ผีเสื้อเนี่ยสีต่างๆพันธุ์ต่างๆนะครับก็เดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูกันอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับโอเคต่อไปนะครับสูตรที่เพิ่มเติมเข้ามาใหม่นะครับเมื่อกี้ผมเห็นแวบๆแล้วก็จะเป็นตัวระเบิดนะครับที่เพิ่มเติมเข้ามาใหม่ รู้สึกว่าตรงนี้น่าจะไม่มีเราต้องไปดูโต๊ะ craft นะครับโต๊ะ craft ปึ๊บโอเคน่าจะเป็นโต๊ะ craft แบบ advance อ๋อโอเคขอตัดกลับมาตรงนี้ผมลืมไป ตัว craft ระเบิดเนี่ยต้องบอกว่าเราจะต้องไปทำการเก็บไมโครชิปนะครับเป็น blueprint โอเคตรงนี้ขอแก้ข้อมูลนิดนึงพอดีว่าผมลืมไปก็ตรงนี้เนี่ยผมมี blueprint นะครับเป็น blueprint ที่แบบเรียกว่า blueprint ทั่วไปเลยถ้าจำกันได้นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยใน EP ที่แล้วหรือ EP ก่อนหน้านี้เนี่ยที่ผมได้ทำการสังเคราะห์ blueprint นะครับจนมันขึ้นว่าตอนนี้ไม่สามารถมี blueprint ที่เราสามารถเรียนรู้ได้ครับตอนนี้เนี่ยเราหยิบ เดี๋ยวผมหยิบมาสัก 2-3 อันแล้วกันเผื่อมันจะมีอยู่หลายอันนะครับโอเคสัก3อันครับแล้วก็หลังจากนั้นเรามาทำการปลดล็อกตรงนี้นะครับปุ๊บเราจะได้สูตร craft นะครับเป็นระเบิดอันใหม่นะครับอันนี้จะเป็นระเบิดคนละอันกับ ตัวที่เราได้มาในการทำ quest ภารกิจฉากจบตัวนี้นะครับมันจะเป็นคนละอันกันทีนี้ผมลอง โอเคได้แค่อันเดียวนะครับที่เหลือก็ไม่มี blueprint ที่เราสามารถเรียนรู้ได้ละต่อไปนะครับ blueprint ที่เราจะสามารถ craft ได้น่าจะต้อง craft ที่โต๊ะในห้องวิจัยนะครับอยู่ไหนวะ น่าจะอยู่ด้านในเดี๋ยวผมขอไปดูสูตรก่อนว่าสูตรในการ craft เนี่ยใช้อะไรบ้างนะครับโอเคจะเป็นตรงนี้นะครับใช้เป็นผงระเบิด2นะครับแล้วก็ circuit board นะครับ1อัน เดี๋ยวผมไปทำการเตรียมนะครับผงระเบิดนะครับ2อันแล้วก็ circuit board นะครับ1อัน ตรงนี้ใช้เพียงแค่อันเดียวก็เพียงพอนะครับสำหรับระเบิดที่เราจะไปทำการเปิดพื้นที่ใหม่ โอเค1อันพอ เราก็ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวขอกินน้ำกินท่าให้เรียบร้อยครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะ warp ไปเลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าจุดที่เราจะสามารถไอ้นี้ได้เนี่ยจะอยู่ตรงด้านขวาบนนะครับของตัวประตู warp นะครับ warp gate ก็ประตู warp gate เนี่ยจะอยู่ทางตรงนี้นะครับส่วนที่เราจะไปได้เนี่ยสังเกตนะครับว่าตอนนี้เนี่ยมันจะมีพื้นที่ที่เพิ่มเติมเข้ามาใหม่จะเป็นสีดำๆแดงๆตรงนี้นะครับทางด้านขวาบนตรงนี้โอเคเดี๋ยวผมจะทำการใช้เครื่อง teleporter นะครับ warp ไปเลยตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นส่วนที่เป็น warp gate นะครับผมมี warp gate หรือเปล่าวะ warp gate โอเคปั๊บ แล้วก็ มันจะอยู่ใกล้ๆกับตัว warp gate เลยนะครับตรงนี้ เราสามารถทำการนี่ครับเข้าไปได้เลย อย่าบอกนะว่าตอนอ๋อ เมื่อกี้มัน bug ครับมันไม่ เห็นในตัวก้อนหินตรงนี้ก้อนหินตรงนี้แปลกๆเนี่ยเราสามารถทำการระเบิดมันได้นะครับใช้ระเบิดเพียงแค่อันเดียวก็เพียงพอครับ มันรอดไปได้หรือเปล่าวะอ้าวมันรอดไปได้นี่นะไม่ต้องใช้ก็ได้นี่นะ โอเคน่าจะเป็นบั๊กครับเพราะว่าจริงๆตอนแรกเนี่ย ผมเดินผ่านไม่ได้แต่ว่าตรงนี้เขาบอกว่าเราสามารถทำการทำลายได้นะครับโดยใช้ตัวระเบิดครับเราก็มาระเบิดเนี่ย right click โอเค วางไว้เฉยๆครับแล้วก็หลังจากนั้นทำการ trigger มัน ปึ๊บไปครับปั๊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 บ แล้วก็ บึ้มเรียบร้อยครับอ๋อรู้สึกว่าก่อนนั้นเนี่ยระเบิดเนี่ยมันจะมีความรุนแรงมากนะครับเราก็เหมือนเวอร์ชันที่3หรือไงเนี่ยแหละเขาจะมีการปรับตัวรัศมีในการระเบิดด้วยนะครับปรับความรุนแรงให้มันน้อยลงด้านในจะเป็นต้นไม้สีแดงๆครับตรงนี้เราจะไม่สนใจนะครับภายในบริเวณนี้เนี่ยมันจะมีกล่องตัวสีน้ำเงินเนี่ยอยู่หลายกล่องทีเดียวเดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูนะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยรู้สึกว่าเขาน่าจะยังไม่ใส่ของมา เดี๋ยวผมขอบินหาสักนิดนึงด้านในก็ นู่นๆครับมีกล่องอยู่ ฟืบลองเปิดดูปุ๊บจะไม่มีของนะครับเพราะว่าเหมือนมันเป็นแค่เวอร์ชันทดลองครับตรงนี้เราบินเข้ามาด้านในเลยนะครับในนี้เนี่ยจะมีซากยานนะครับอยู่2ที่อาจจะเป็นยานอันใหญ่ครับแล้วก็เป็นซากคล้ายๆกับรถไฟ รถรางอะไรประมาณเนี้ยโอเค ตรงนี้ถ้าสมมุติว่าเราไม่มี jetpack นะครับเราอาจจะ ตรงนี้ เราก็เดี๋ยวเรากระโดดขึ้นมาจากตรงนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าตรงนี้นะถ้า jetpack ก็บินมาได้เลย ฮึบโอเคทางเข้าเนี่ยอาจจะเรียกว่าลำบากนิดนึงครับต้องเข้าด้านบนตรงนี้นะครับ โอเคแล้วก็ด้านในนะครับ ปึ๊บ ตรงนี้ต้องรื้อด้วยเราก็เข้าไปด้านในเลยด้านในตรงนี้ผม มันมีที่ซ่อนไหมโอเคไม่มีที่ซ่อนนะครับ ปั๊บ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  ให้เราพยายามหากล่องอันนี้ครับกล่องด้านในนะครับในยานเนี่ยจะมีของอยู่อันนี้ผมเปิดทิ้งไว้เลยนะครับคือของเนี่ยจะเป็นแบบสุ่มครับถ้าเราโชคดีนะครับเราจะได้ skin ในการแต่งตัวเปลี่ยน skin ด้วยนะครับ ด้านในตรงนี้ตรงนู้นมีกล่องครับปึ๊บ จะเป็นตามนี้นะครับด้านในเนี่ยจะมีของโอเคมียีนผมไม่เก็บแล้วกัน ฟึบแล้วก็ตรงนี้ อันนี้น่าจะเป็นบัคครับกล่องเล็กแต่ว่าให้ของเยอะมาก โอเคแล้วก็ ตรงนู้นดูแล้วตรงนี้ยังไม่ได้ดูนะครับเป็นของตามนี้เลย ก็ถือว่าไม่ได้ซับซ้อนนะครับสำหรับยานลำนี้แล้วก็กล่องเนี่ยมีหลายกล่องเหมือนกันแต่ว่า รู้สึกว่าด้านในครับด้านในรู้สึกชุดจะอยู่ด้านในเป็นตู้เก็บของ อันนี้ได้บลูปินด้วยผมก็ไม่เก็บแล้วกันเพราะว่าครบแล้วได้เป็นเสื้อนะครับสีนี้ skin สีนี้นะครับ ปึ๊บแล้วก็ที่เหลือน่าจะไม่มีอะไรละอีกหนึ่งจุดนะครับตรงนี้ผมออกเลยนะครับอีกหนึ่งจุดก็จะเป็นรถรางที่ เรียกว่าเสียหายอยู่ในแถวนี้เหมือนกันตรงนี้ผมขอลงไปฟืบโอเคเมื่อกี้ผมเห็นด้านในไม่แน่ใจว่าเข้าไปได้หรือเปล่า ฟึบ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  โอเคตรงนี้เดี๋ยวผมขอเข้าไปสำรวจนิดนึงรู้สึกว่าตรงนี้มันจะเป็นคล้ายๆกับทางทะลุด้านอื่นครับอ๋อโอเคน่าจะเป็นเหมือง สามารถเข้าไปได้แต่ว่าผมไม่ได้เอาระเบิดมาก็ตรงนี้ผมยังไม่ได้เข้าไปสำรวจแล้วกันครับเดี๋ยวถ้าสมมติว่าเกิดใครสนใจเวอร์ชันนี้เนี่ยสามารถไปลองกันได้เองนะครับคิดว่าด้านในเนี่ยน่าจะเป็นอันนี้ครับมีอีกจุดหนึ่งก็ใช้ทั้งหมด3อันนะครับอ่ะทีนี้เราไปดู ตัวที่เป็นรถรางครับรถรางเนี่ยจะอยู่ทางส่วนแรกนะครับที่เราเข้ามาแต่ว่ามันจะอยู่ทางด้านบนซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะต้อง ทำการปีนกระโดด ขึ้นไปด้านบนนะครับ ฟืบ โอเคมาก็จะอยู่เป็นชั้นบนหรือชั้น2นะครับตรงนี้ก็ให้เราเดินขึ้นมาทางเมื่อกี้เลยก็ตรงนี้เดี๋ยวผมตัดไปละกันเพราะว่า ทางมันไม่ได้หายากมากมายนะครับด้านในเนี่ยก็จะมีของตามนี้เลยกล่องใหญ่แต่ว่า <laughs> ให้ของน้อยจัง โอเคประมาณนี้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยสมมุติว่าเราไม่ถูกใจชุดสีนี้มันจะมีชุดสีอื่นๆอีกมากมายนะครับเราสามารถ resave แล้วก็เข้ามาเก็บชุดสีที่เราต้องการได้อันนี้ในกรณีที่ ใครต้องการเล่นเป็นเวอร์ชัน dev ไปเลยนะครับแต่ผมแนะนำว่าจริงๆเราไม่ต้องรีบร้อนก็ได้ครับเรารอให้มีการอัปเดตแบบเรียกว่าเป็นอัปเดตเกมปกติแล้วเราค่อยมาลองอีกทีหนึ่งก็ได้โอเคตรงนี้เนี่ยคิดว่าไม่น่าจะมีอะไรนะเดี๋ยวผมจะกลับไปทำการเปลี่ยนชุดให้ดูที่บ้านกันแล้วกันนะครับ เอาละครับมา ก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่ผมจะทำการเปลี่ยนชุดนะครับเดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าชุดเดิมเนี่ยเดี๋ยวผมลองนั่งตรงนี้ปึ๊บ โอเคแล้วก็ชุดเดิมของเราเนี่ยจะเป็นสีส้มๆดำๆดำๆอย่างนี้นะครับโอเคเดี๋ยวผมก็จะทำการลอง test เปลี่ยนชุดครับชุดเนี่ยมันจะมี1สล็อตไว้สำหรับใส่พอดีนะครับก็ทำการโอเคคลิกเพื่อทำการเปลี่ยนชุดเลยแล้วก็หลังจากนั้นผมจะลองนั่งดูครับจะเป็นชุดสีชมพูม่วงๆนะครับประมาณนี้รหัสเลขเนี่ยน่าจะเป็นรหัสเดิมแล้วก็เป็นทรัพย์สินของทาง Sentinel Corp เหมือนเดิมนะครับก็ฉากจบเนี่ยผมก็เล่นไปให้ดูนะว่าสุดท้าย ชะตากรรมเนี่ยน่าจะเป็นแบบไหนนะครับก่อนจบ EP นี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปดูตัวอ่อนนะครับตรงนี้ที่เราจะได้นะครับเป็นตัวอ่อนของ ผีเสื้อนะครับปึ๊บเราก็จะได้ตามนี้เลยนะครับมันก็จะเป็นแบบสุ่มประมาณนี้ซึ่งจริงๆตรงนี้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะได้เป็นแบบไหนเราก็ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยกว่าที่ผมจะได้ครบทุกแบบนะครับของสายพันธุ์ผีเสื้อเนี่ยคือต้องผสมยากมากแล้วก็ใช้เวลานานมากครับทีนี้ตอนนี้มันก็ง่ายเลยเพราะว่า ขึ้นอยู่กับดวงเลยว่าการที่เราจะหาตัวอ่อนของผีเสื้อเนี่ยเราก็ต้องบอกว่าหาง่ายขึ้นกว่าเดิมประมาณนี้นะครับโอเคก็ เอางี้ละกันผมยังไม่จบดีกว่าเดี๋ยวผมจะแถมอีกนิดนึงสำหรับคนที่ได้ลองเวอร์ชัน beta แล้วคิดว่าอยากจะกลับไปเป็นเวอร์ชันเก่าเนี่ยจะทำยังไงนะครับก็เดี๋ยวตรงนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้าที่เราจะทดลองเวอร์ชัน beta แล้วว่าแนะนำว่าให้เราทำการ backup save ไฟล์ก่อนซึ่งตรงนี้นะครับก็ให้เราทำการ ลบไฟล์เดิมทิ้งแล้วก็เอาไฟล์ที่เรา backup เนี่ยมาทำการใส่เหมือนเดิมครับแล้วก็เดี๋ยวตรงนี้เราจะออกไปที่ตัวหน้า Steam นะครับในการทำให้เวอร์ชันเกมเนี่ยกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับก็เดี๋ยวตรงนี้ ออกไปที่ไปเจอกันที่หน้าเวอร์ชัน Steam เลยก็แล้วกันนะครับ เอาละครับมาก็ตอนนี้ผมมาเปิดที่หน้า Steam เหมือนเดิมนะครับในหน้า Library ครับ แนะนำนะครับอย่าลืมนะครับก่อนหน้าที่เราจะทำการ convert save เกมเนี่ยกลับไปเป็นเวอร์ชันปกติเนี่ยแนะนำให้จัดการไฟล์เกมไฟล์เซฟเกมเนี่ยให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับหลังจากที่ทำการ backup หรือทำการ Copy ตัวไฟล์เซฟเกมอันเดิมเนี่ย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เรามาทำการคลิกขวาครับที่ตัวไอคอนเกมหรือด้านข้างเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้เลือก property ครับแล้วก็หลังจากนั้นเลือก beta เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ให้เราใช้เป็นตัวแรกนะครับ ก็คือไม่ทดลองตัวเวอร์ชันเบต้าครับ โอเค พอจบตรงนี้นะครับ ให้เราทำการเลือก install ไฟล์นะครับหนึ่งรอบอ๋อโอเค ตอนนี้มาทำการตรวจไฟล์ให้เราเรียบร้อยแล้วครับ แต่ว่าเพื่อความชัวร์นะครับ เพื่อความชัวร์เผื่อบางคนเนี่ยอาจจะเรียกว่ามันไม่ auto แบบนี้นะครับ ให้เรามาเลือกที่ install ไฟล์ครับ แล้วก็หลังจากนั้นให้เราทำการตรวจไฟล์นะครับของเกมเราเนี่ยอีกหนึ่งรอบครับ ตรงนี้ปุ๊บ ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นการตรวจไฟล์เกมนะครับว่าไฟล์เกมเวอร์ชัน normal หรือเวอร์ชันปกติเนี่ย ต้องบอกว่าครบหรือได้รับความเสียหายหรือเปล่านะครับ เราก็ถ้ามีอัปเดตนู่นนั่นนี่อะไรพวกนี้มันก็จะอัปเดตให้อีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งการอัปเดตเนี่ยมันก็จะเป็นเวอร์ชันที่เป็นเวอร์ชันปกติ จะไม่ใช่เวอร์ชันเบต้าครับ ส่วนเกมที่เป็นเวอร์ชันเบต้าเนี่ยมันก็จะลบทิ้งให้โดยอัตโนมัติครับ ตอนนี้ก็เท่ากับว่าเกมของเราเนี่ยกลับไปเป็นเวอร์ชันเดิมปกติเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถเข้าไปเล่นได้แบบปกติทั่วไปได้เลยนะครับ โอเคก็สำหรับ เกม Planet Crafter เนี่ยในตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะปิดโปรเจกต์ไปเลยนะครับ คิดว่าเดี๋ยวในอนาคตอันใกล้เนี่ยมันจะมีตัวอัปเดตที่เขาปล่อยให้มาทดลองเวอร์ชันเบต้าเนี่ยน่าจะถูกเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ แต่ว่าผมคิดว่าโดยส่วนตัวเนี่ยอาจจะไม่ได้เล่นละอาจจะนะครับมีโอกาสเล่น ถ้าสมมติว่าตัวเกมเนี่ยมีการอัปเดตเยอะๆมากๆ จนรูปแบบตัวเกมเนี่ยเปลี่ยนไปเลย แต่ผมเชื่อว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยแม้ว่าจะมีการเพิ่มเติมเข้ามาเนี่ยก็น่าจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็เลยคิดว่าอาจจะปิดโปรเจกต์เกมนี้ไปเลย เท่ากับว่าตอนนี้นะครับสำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้เนี่ยผมเล่นเกม Planet Crafter ในเวอร์ชั่นที่ไม่ใช่ Early Access เป็นเวอร์ชันตัวเต็มนะครับ เป็นเวอร์ชันV1.0005 นะครับประมาณนี้ก็คือเป็นเวอร์ชัน1นั่นแหละ ก็จะเป็นตัวเต็มที่เพิ่งออกจาก Early Access นะครับเราก็คิดว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ยน่าจะไม่ได้เล่นละเพราะฉะนั้นเกมนี้ผมขอปิดโปรเจกต์ไปเลยนะครับเราก็ ต้องขอบคุณสำหรับคนที่ติดตามมาถึงใน EP นี้นะครับ เราก็ค่อยไปดูอีกทีหนึ่งแล้วกันว่าในเกมหน้าเราจะได้เจอกันในเกมอะไรนะครับ ก็ฝากติดตามกันต่อด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าครับ สวัสดีครับ